จัดชุดในงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ งบเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย จะได้เป็นชุดสปินเนาะนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็โอนมาก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเข้าใจกติกาเราก็คุยกันได้ยาวๆครับ ก็บริการให้เต็มที่นะครับ ชุดที่ได้นี่จะเป็นบอกว่าเอาไปให้ลูกชายตกนะครับ ก็เป็นชุดแบบให้เด็กเล่นได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรอก DAIWA อาร์ เอส เบอร์พันนะครับ
อาร์ เอส
ก็ อาร์ เอส เบอร์พันไงทำไมอ่ะอ่ะแล้วก็ Viva นะครับ คันเป็น Viva เวท แปดสิบเจ็ด งานปลาช่อนโดยตรงเลยนะครับ สองท่อนนะครับหกฟุตหกฟุตเท่าไหร่หกฟุตพอดีหกฟุตสองอ่ะหกฟุตสอง หก สอง สองเท่ากับว่าหกฟุตสอง สองท่อนนะครับนะ นี่เป็นด้ามตัวด้ามก็จะเป็นแบบลายพรางแบบนี้ครับสวยๆเลยนะครับลายพรางตัวนี้ก็ยังเป็นลายพรางอยู่นะเห็นไหมนะครับตัวแบงก์ก็เป็นอ่าคาร์บอนผสมกราไฟต์นะครับไฟเบอร์พวกนี้นะฮะงานดีครับเหนียวให้ความเหนียวนุ่มระดับหนึ่งนะรอกก็เป็นรอกเบอร์พันเด็กๆเล่นได้ครับมีคลิกเสียงหวานๆแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงนะ คลายเบรกก่อน อ่า คลิกเสียงก็จะดังประมาณนี้นะครับ ได้ไปอ่ะบอกเลยว่าจัดชุดได้แล้วได้ครบ ครบทุกอย่างนี่ต่อสายหน้าให้ด้วยเห็นไหมจ๊ะ นะครับเล็กๆนะสายหน้าแค่เอ่อเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบห้าอ๋อยี่สิบปอนด์เพราะว่าสาย main หลักก็คือ พี อี หนึ่งนะครับถักสี่ พี อี หนึ่งนะครับแล้วก็กบยางอีกหนึ่ง สอง สามตัวกระดี่หนึ่งตัวแล้วก็กิฟพร้อมลูกหมุนนะทำไมต้องเป็นกิฟพร้อมลูกหมุนทำไมบางทีเป็นกิฟอย่างเดียวถ้าสปินนะเบียร์จะให้เป็นกิฟพร้อมลูกหมุนเพราะว่าสายมันจะปีนเกลียวถ้าเราใช้กิฟพร้อมลูกหมุนเนี่ยสายมันก็จะแก้เรื่องของเกลียวเรื่องของอะไรได้ด้วยมันก็จะไม่ปีนเกลียวมันก็จะไม่ตีเกลียวนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะตัวรอกเนี่ยเป็นรอก ห้าจุดสอง กำลังเบรกอยู่ที่ห้ากิโลนะครับสาม ball bearing นะฮะเล่นได้หมดเลยห้ากิโลเนี่ยเล่นได้หมดเลยเอาไปตกหน้าดินได้ไหมได้ไปตกสวายได้ไหมได้ไปตกชะโดได้ไหมได้ไปตกปลาช่อนได้ไหมได้ไปตกปลาซิวได้ไหมได้ตกได้หมดเลยครับแต่จะเอาขึ้นมาหรือเปล่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
มีลูกค้าถามว่า
นะครับ
ตกปลาร้าได้ไหม
ตกปลาก็ได้ครับนะครับถ้าถามมาเพื่อที่จะกวนเราก็กวนกลับนะต่างคนต่างกวนก็หายกันเนาะโอเคไหม
เสมอกังหนึ่งหนึ่ง
นะครับเออเพราะงั้นถ้าถามเอาความรู้หรือเอาอะไรก็ถามได้นะครับเราก็ยินดีตอบอยู่แล้วนะครับนะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเท่าไหร่มาดูกันนะลูกค้าจ่ายมาแค่พันห้านะครับตัวรอกราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทตัวคันราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับมีค่าจัดส่งอีกหนึ่งร้อยบาทสาย พี อี ถักสี่เก้าสิบบาทสายหน้าสามสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ช็อคสามสิบบาท
กิฟลูกหมุน
อ่าอ่าโทษทีกิฟลูกหมุนนะครับสามสิบบาทของ บี บี โอ ตัวนี้นะกบยางห้าสิบห้า ห้าสิบห้ากระดี่สามสิบห้ากระดี่แก้แห้วนะครับนะแล้วก็ซอยแปด เก้าสิบเก้า ค่าจะส่งหนึ่งร้อยบวกไปแล้วใช่ไหมอ่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ลูกค้าจ่ายมาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมก็ขอบคุณที่อุดหนุนแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการตกปลาครับผมเดี๋ยวลงคาถาให้นะ
หืม
ไม่มีแห้วบอกเลย